อ่าคราวนี้เรามาดูกันครับว่าลูกหมูตัวที่หนึ่งจะสร้างบ้านด้วยอะไรดี
เอ เราจะสร้างบ้านด้วยอะไรดีนะ ที่มันง่ายๆเสร็จเร็วๆแล้วก็ไม่เปลืองแรง อ๋อ ปิ้ง เออเงเง เงย สร้างเอ่ยสร้างบ้านสร้างมาตั้งนานก็ยังไม่เสร็จ คนฟางละมามากมายกองเล็กกองใหญ่ละจนเมื่อยเคล็ด กองไว้ตั้งนานกองไว้จนมันขึ้นเห็ด พอหลับหูหลับตา อะคว้างคว้างปาปาแล้วมันก็เสร็จเออเออเออ โอ้ย สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มาเร็วเชียวนะ
บ้านแกสร้างเสร็จแล้วเหรอ
บ้านฉันสร้างเสร็จแล้วสิอยากดูไหม
ไปดู
อ่ะดูดูดู บ้านฉันนะมีหลังคา
อืม
แล้วก็ยังมีประตู
เชียร์ลีดเดอร์เลยเนาะ
แล้วก็ยังมี
โอ้โหปลูกดอกไม้ปลูกดอกไม้
นี่คือบ้านที่แข็งแรงทนทานที่สุดสำหรับฉันสาม
แต่ฉันได้ข่าวว่าบ้านที่ปลอดภัยแข็งแรงของแก ก็คุ้มครองแกไม่ได้หรอกนะเพราะตอนนี้น่ะแกอยู่นอกบ้านตายเถอะ
ทำไม หยุด ใจเย็นๆสิจ๊ะ
ใจเย็นๆ
ก่อนจะกินของดีเนี่ยต้องใจเย็นๆหายใจเข้า
จะกินหมูให้อร่อยต้องใจเย็นๆ
หายใจเข้าหายใจเข้าหายใจออก
ตามดาวตามดาว
หายใจเข้า รอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนะ
จ้าจ้า ปัง มันเข้าบ้านไปแล้วใช่ไหม มาหลอกฉัน ตายไอ้หมูฉันจะเป่าบ้านแกให้ปลิวไปเลยคอยดู
ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันไม่กลัวบ้านฉันแข็งแรงบ้านฟาง
คอยดู
ฮ่าฮ่าฮ่า
ต้องเจอพลังลมทอร์นาโด
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่กลัวบ้านกูบ้านฉันแข็งแรง ละครเด็ก
เป็นลิเกแต่เป็นเล่นที่เวทีเด็กนะ
บ้านฉันแข็งแรงฮ่าฮ่า
ให้แกต้องเจอพลังลมมหา ภัย
โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วโอ้ย
คราวนี้เรามาดูครับว่าลูกหมูตัวที่สองของเราจะสร้างบ้านด้วยอะไร
หยิบไม้กระดานและเสียงกึกกัก ทำเป็นลัทธิพัง ว่าบานไม้เอาไม้มามุงละเอ่ยวันลังคามีเสาเอามาเร่งเร็วไว ตีตะปูตอกขึ้นเป็นโครงสร้างทำพลางร้องพลางละแสนสุขใจ เติมอีกหน่อยทาสีอีกนิด สีสวยวิจิตรแสนสดใส บ้านฉันป้องกันไว้อย่างดีบ้านฉันป้องกันอย่างดีถ้าใครราวีก็หลบได้ เอทา
เอก
เอทา ทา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 น้อยแม่
ฉันจะกินกันแล้วนะ
เดี๋ยว มาเหนื่อยๆจะไม่ดูบ้านฉันหน่อยหรอเนี่ยอุตส่าห์สร้างจนเสร็จเลยนะ
จะให้ดู
ใช่
ได้ฉันจะดูบ้านแกนะ
จ้า
บ้านไม้ สวยมาก
แมน
ทาสีอย่างดี
ใช
ส่ วยที่สุด ฉันดูเสร็จแล้วนะถ้าอย่างนั้นฉันจะกินแกแล้วนะ
เดี๋ยว ฉันฉันเนี่ยกินไม่ได้ทาสีบ้านแล้วฉันทาสีตัวเองกันมอดกันปลวก
แกว่าฉันเป็นปลวกเหรอ
ไม่ใช่ฉันไม่ได้ว่าเธอเป็นปลวกเธอออกจะสวยเหมือนตุ๊กกี้จะขนาดเนี้ย
สวยเหมือนตุ๊กกี้
ใช่สามร้อยหกสิบองศาก็สวย
สวยเหมือนตุ๊กกี้ อีปลวก มันหลอกฉันอีกแล้วได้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 ถ้าอย่างนั้นต้องเจอพลังลมมหาภัยพลังลมมหาภัยปูด
ไม่โดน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 
ได้บ้านไม้ใช่ไหม
ถูก
บ้านไม้ย่อมแพ้ไฟ อ๋อเด็กๆคะ ไฟเป็นอุปกรณ์ของตัวโกงนะคะ เป็นตัวโกงกันหรือเปล่า ห้ามเล่นไฟนะคะ ถ้าอย่างนั้นต้องเจอพลังไฟมหากาฬ ทำไมวันนี้ไม่เตะ
และแล้วมาพบกับลูกหมูตัวที่สามมาดูซิว่าลูกหมูตัวที่สามเข็นอะไรมา แล้วเขาจะสร้างบ้านด้วยอะไร